สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้าพวกก็ส่งแม่น้องเทนคือเก่า เลาะส่งไก่ มาเอาไก่ไหมน้องเทน เร็วมาเอาไก่เร็ว จะหยอกกันในในคันมานะ
ไหนไหน
ทำไง
เอาเดี๋ยวลง
เอาไปมาสองกันแหละ อัน
ป้า
แม่น้องอ้ายพี่น้องคือว่าเออเตือยเนาะ
ป้า ป้าไหนป้าเตย
นี่ไอ้ดาวป้ายัง
สองอันเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะ
เอาสองอันเลยอันเดียว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ซื้อไก่ อ่าแจกเนาะลูกหลานไปไปถือไป
ถือไปสองเลย
เออ
ให้เลยสองอัน ป้าป้าขึ้นมา
แม่น้องไข่ดาว ขึ้นดีๆ โอ้
โอ้ดูไปเส้นเอายังมาหายนี่
สร้างขึ้น
อ่าโถ
สร้างขึ้นเทียง ไปว่างพี่ลูกไปว่างอย่าน้องพี่ลูกไม่ใช่เปื้อนน้องนะ
แล้วก็ซ้ำมาลูก
ไปใส่กระซ้ำกระมังกระมัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
มันคืองอยทวารานข่อยมาเนี่ย
ม เขิน
เชิญว่าน่ะนะโอ้ยเน่เน่
อู้แขนตกป่อง
โอ้ยตัวป่องใส่นะ
นี่แหละไอ้ตีนเท่านั้นแหละ
โอ
คาน้ไปคานมา
ย เบิ่งเบิ่งกันเทียน ไหน เรียกกระมังน่ะนะกระมังขวมอยู่นะ
มีข้าวอยู่
ใส่
ใส่กระมังหน่อยนะก็ได้เทน
เออเขาเขาจะเขามาบ่นะ
เออใส่ อากระโตกนะงุ้มเออ เออใส่กระโตกไว้ก็ได้ใส่กระโตกไว้ก็ได้
เอากระโตงมเออ
แล้วให้เขาได้ไว้
ให้ไอ้ดาวมาแล้วก็จะให้เอาไปให้กระเตือยเด้อ
เท่าไรนี่
ซื้อไผซื้อมันอยู่
อ๋อโดย สองโต
ครับ สองคนละโต
โดยเดี๋ยวมาแรงหาไปส่งให้
อืมอืมเรานอนหน้าบ่จักสัวัสดีครับคุณป้าคุณลุงเออเป็นนักคนเขินว่านะ
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับกัน
ว่าหาม ว่าหามเขินบ่
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สบายดีปะลุงดูหาเมเป็นดู
สวัสดีป้าลุงด้วย
เมเป็นสบายดีปะลุงก่อน
เห็นนะ เพิ่นยังอายบ่ นั่งลงดีๆที่อายกันพุ่นน่ะอุ้ย
โอ้ยคนจอน
พวกนี่ก็ได้
สบายดีปะลุ
สวัสดีครับ
ง
อย่าพากันลงไปเดี๋ยวมามันสิกัดนะเร็ว
กัดดอก
นั่งอยู่เทิงพี่ โอ้อยู่พุ่นกับงานกันกับมันบักก่อน
อืม
อันนั้นก็สุดยอดจะพากัน
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
แย่กันอากุลครับป้าลุงเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ซื้อไก่ให้ผมมาหาอยากกินไก่อยู่
ครับผม โอ้ย
ปีกช้ามันหายเด้อ
อืม สาวเอ๋ยครัวมาเรียบร้อยแล้ว
ไก่แน่น่ะนะ
อืมสาวเอ๋ยกับสาวอ้าย
เออสะอาดเมื่อนี้บ่ได้เกี่ยวบ่
ครัว เมื่อนี้เป็นคนข่าวซอยอันยามิน
โดย
เผื่อสิครัวแหละจนบ่ายสองกว่า
อืม
ไปยังกันนะเทน งูเขียวเด้อเด้อ ไอ้ดาวเห็นงูเขียวนะฮะน่ะ
ไปเล่น
ไม่กลัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณป้าคุณลุง ห่อใส่ละคนขาวนั่นแล้วแหละ
ยังยังบ่ทันแล้วยังเหลือหลาย
คนขาวท่านนี้ได
อ๋อยัง ยังเหลือตัวมันบ่ทันแล้วแหละเหลืออยู่หกเจ็ดไร่ ยังบ่ทันแล้วมื้ออื่นคนว่ะ
อืม
อืมมัดคน
ที่พวกปูมาซอยเกี่ยวมือนั่นแล้วแหละคนน่ะ
แล้วแล้วตัวนั้นน่ะ
เออนั่นใช่ว่างใช่ซะว่างอีผู้
เด้น่ะอยู่ของทางแคมแคมของงัวแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
ตอนนี้ไปเกี่ยวอยู่ทางลุมพุ่น
อืม พวกงานก็เกี่ยวเมื่อวานนี่ นาโนนให้หนึ่งแล้วก็ สี่ให้ เมื่อวานนี่
อืม
ให้กระกูแต่นาโนนละไก่มันคว้า
ขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวีจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
เวลาเยอะองจ้ะ
ของ
ป้าหัวลูกเขาจนนูดูนะ
โอ้
ตกป่องเมื่อกี้นี่นะ
มันงามตกปองบ่ลูก มันหนูเทนไปลูกไก่แกม ถ้าแซมมักเอา
ฉันบ้าอยู่ไหน
จะใส่ โอ้จักสี่เลยเว้ย
จักสิ
ย
แม่กระลือ
อัด ไอ้ดึงดึงโอ้บางคำตกปองบ่ลูก
ตกป่อง
โอ้ยระวังตกเทียง
คันไปคันมาแล้วตกป่องปุ๊บ
อืม
แขนเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเนยก็เห็นขี่รถผ่านไปเมื่อบ้านนะ
อืมเออไปเขามาบ้านแล้ว
อืม
นั่นก็เออ
เมื่อลีด ป้าไปเลยไงเท่นป้า ไอ้โกนหายนำในยังมานำกี่โลกี่โล
คือบอกมานั่นแหละ
มาได้อัด พวกนี้มา อ่ะอ่ะเอา
อยากขี่รถ
เฮ้ย
ขอบคุณครับแล้ว
ขอบคุณครับคุณป้าใหญ่มากเพิ่นอยากเพิ่นอะครับผมเออบางคำเห็นเป็นแล้วเนาะ
เด้ เฮ็ดเป็นขนาดขอบคุณนะ
อืม ไอ้ก้อนขั้นข้านนี่ก็บ่เอาแล้วคำบ่ได้ที่เพิ่น
เออ
คันได้ที่ก็จนก้มกราบอืม
อืมคุณป้าซื้อผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ซื้อไก่ให้บังฮัม
อืมจะให้บังคับลูก คนละโตกับอันปะเตื่อย
ครับ โดย
พ่อใหญ่พาย ยายเงิงแม่ตาอืม น้องมินนี่น้องโตโน่แม่ใหญ่มี
อืม โดย
สาวเอื้อยกับสาวจอยนั่นแหละหลาย
อืม
สาวสาวจอยนั่นแหละสี่โตสาวเอื้อยนั่นแหละสาม
โดย
อืม เนี่ยจะดีเพิ่นจัดมาก็จัดส่งเฮาก็ได้เนาะ
แม่นขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
เนาะลูก จ๊ะเอ
ขออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
จ้ะ อันนี้ของคุณป้าได้คุณป้าจากทางฝั่งไทยเพิ่น
โดย
ของแม่น้อยอันของแม่น้อยน่ะก็หาโตก็ให้สาวเอื้อย
อืม
สาวอ้ายพ่อใหญ่พายยายเงิงยายแม่ตา บัดนี้อืม
เบิดบ่ อืม
แล้วก็คุณคุณพี่ใจดีเพิ่น ทางกรุงเทพอีก
โดย
อืมซื้อให้สาวเอื้อยสาวคนละโตอีกนี่แบบนี้คนป้าอีก สามสี่เจ้าซอยซื้อไก่มาเนี่ยเบิดคอกเลยบ่ไหวแล้ว
ดีใจเนาะ
อืม
ที่แบบเออเพิ่นซื้อให้เราก็ไว้กินยามเกี่ยวข้าวแม่นต้องช่วงนี้
อืม อืม ลาบกินก็แซ่บเพิ่นว่า
แถมมันคั่วให้พร้อม
คั่วให้พร้อม
อืม
โลกคนให้เรียบร้อยพร้อมพร้อมแกงเลยนะครับเนาะ
ไหนลูกชาย แกงใส่บักหุ่ง
อืมจ้ะ
ใส่ปี
เฮ้ยปูเทนว่าสิเขย่าปูเทนวะ
หนึ่งน้ำปลาอย่างเขาบอกนะ
อืม
เห็น
ต้มโคกก็ได้
บอก
ต้มน้ำปลาเด้ หางหำ
ไก่วันนี้เฮ็ดข้าวมันไก่ก็แซ่บแต่ว่าเราเฮ็ดบ่เป็นดอก
เออ ปุ่งใหญ่เห็นมันนะ
ทำ
เนียงกินกินหลายหลายเนียงมันใหญ่เนี่ย
เบิดบ่ได้ของเลยจ้ะ
เบิดรวมเบ็ดเสร็จน่ะสิบอ่าสิบสองสิบเก้าตัว
อืม
เหยื่อง่ายจัดการเรียบร้อย
สิบ่ได้ไข่แล้วบัดนี้
บ่ได้ไข่สดแล้วบ้านนี้เบิดไข่สดแล้ว
ตัวน้ำปูมีแหละปูมียังอยู่
หึ
ของบ้านปูมียังอยู่
มันบ่มีนะในห้างก็ยังมีสองแผงจะเอาบ่
เอาแพงหนึ่งเด้อ
โอเค
จองไว้แพงหนึ่ง
ทองไว้แผงหนึ่ง
เด้อ จองไว้แพงหนึ่งกระจายเลยได้พอไปเอาโอ้จ่ายยังบ่ได้เลยเป็นใบพันจะมีทอนบ่
<laughs> บ่มีบ่มีบ่เลยจะไปอันน่ะ
ได้ปะ
เรื่องเนาะ
ไม่น่าคิดอันนี้ได้
ซื้อสิบเก้าพอดอกสิบแปดมาคืนวะเอ้
อืม
ยว่าหำ
ซื้อหวย ซื้อหวย จ่ายเงิน
เขาเจ้าบ่อยู่ตัวหนาเฮือนนี่นะ
อืมเขาเจ้าเขาเจ้าเจ้าทำได้
โอ้ยมันก็จะ
ราคากันบ่
ไล่เลี่ยกันเลยเฮ้ย
อืม
ผู้ไอ้เทียนไงแกม บ่ว่ามันอาจจะมาถิ่มไว้ให้ดาวมันเลี้ยงให้เนาะ มันมีบ่อนบ่อนเล่นแถวเครือไม้บ่สำลิง
อยู่พุ่นเด้สะ
เนี่ยกระท่อมและนางอยู่ตูบอืม
อืม
น้องน้ำก็บ่อยู่มันไปบ้านห้อยปางน้ำพอไปมัดเขาคนเขา
อืมอยากแล้วแล้วทางน่ะ
เลยโหลดหนึ่งแล้วก็สิปั่นเลยมาเนี่ย
แล้วเบิดเลยบ่คือจั่งใด
อืม น้องเขาบ่ได้เฮ็ดหน้าแล้วเฮ็ดหน้าสบายให้เนาะ
อืม
หาม
น่ะ
อ่ะน้องเนื้อน้อย
ตั้งไข่ดูตั้งไข่ให้ป้าลุงเบิ่งดู
ตั้งไข่ลมแล้วบ่ให้กินนม
ตั้งตั้งอยากได้เลยได้
บ่ ตั้งไข่ลมแล้วบ่ให้กินนม
ยิ้มหวานดูปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊งให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ปิ๊งปิ๊งให้ป้าลุงเบิ่งแหน่
เต้นให้เบิ่งอีกเออดิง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 
ก็อะไรก็เต้น
ดิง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  แล้วว่าแบกเขาน้ำปูกับยางมาไป
ไปบ่
ไปบ่ลูกไปมาสีเขาในเดินอยู่ในนะ
ไปเลย ใช่
บ่ตองบ่
ทางไหน
หาเงินนั่นยาเซินนะ เย็นกองขี้ขี้เพื่องเต็มอยู่
อืม
ตอนนี้เขากำลังคนเขาลงคือกันอยู่ ต้องใส่เบาเบาตองแหละ
อืมแม่นแล้ว
มันจะบอกเด้
โดย เอ๊ะ
โอ้มันมีอูน้ำคักแน่เนาะก็แม่นมีน้ำสางใส่กระเสบนะฮะ
อืมพอไปใส่น้ำพ่นน่ะมัน
จาง
จักมันเป็นอะไรมันมันบ่แซ่บ
ต้องใส่น้ำสาง
อันอย่าง เออใส่น้ำสางมันสิหอมหักไหม
อืม
ถ้าถ้ามีน้ำสางพอแล้วแล้วเขาได้เนาะ
แล้วเขาจึงขวด
ขวด
เตะดึงเตะดึงเตะดึงเตะเตะเออตอนนั้นคือว่าเคยมีน้ำสางอยู่ว่าที่เคยไปเคยเห็นถ่ายคลิปไปอันนั้นนะก็น้องเนยตักนะ
แกเอา โอ้หน้าเขาบอกมด
อืม
นั่นแหละได้ทำไปเอาทางไหน
อืมอืมอืม ย่ายังมากินอันน้ำหางหอมหางใหม่ ใส่อูเย็นๆมาเมื่อยๆก็มีแห้ง
บริโทรถามบ่มดเนาะบอกโม่เพิ่นสุกแล้วบ่เนาะ
เด้มอดกับ ให้มาทวนข่าวสารมามินอยู่ฮะ
อืม
เอิมพอน้องมอดตัวหนึ่งไก่นะ
อืม
แต่ก็ใส่น้องมอดเรามาให้ มันมาจากคนเขานะ
อืม
จ๊ะอี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับย่าซื้อมาหน่วยละสิบพันหวานหวานจะว่าใส่ เหล่งหมากเหล่งพ้นขนาดมั้ย
ซื้อหานใหญ่เนาะ
อืม
นี่นะคะก็ซื้อ
หน่วยมันหวานอีหลี
ใช่ยี่สิบพันเขาซื้อเงินละสามบาทเลย
อ่ะมันครับอันเงินบาทบาทเจ้าเงินกี่บาทสิบ
อืม ราคาเลย
เออ
อืม
จับปูดำและขยำปูนา
ที่
จับปูม้าคว้าปูทะเล คว้าทะเม
ปิ๊งปิ๊งนะปิ๊งปิ๊ง
<laughs> ริงริงริงโอ้ยหยิบตาหวานตาหวานหวานนะ อ้าว โอ้ย
ระวังไม่ยัง
โอ้ย
ติดปูนะติดแต่ใดๆนี่นะ
อืม
อยู่บ่ว่ามาหาแม่กับบ่มาติดนางค่ะ
โอ้ งามติดปูปะ
ติดปูคนนะติดปู
อืม
แล้วคือที่เราบริเวณอุ้มไม่ได้แต่ยังหน่อยนะนี่ฮะก็มาอุ้มบัดใหญ่ติดเรา
อืม ก็ติดเขาเลย
อ่ะ
แต่ที่จะติดหญ้าพูดแล้ว
อ่ะอย่าบ่ติดบ่ไปได้
อืม
บ่ไป
บ่ติดหญ้าบ่แกงหัว
มันติดปู
อืม
ชิชิ ชิชิ
อืม
เออใช้ไก่ได้จ้ะ
คันสิไว้มื้ออื่นบ่มื้อวันศีลเด้เขาก็เลย สีไปโลดย้านพ้นมานะ มันเขาว่าพายุสิเข้าสิเข้าอยู่เห็นบ่
แม่น
ย้านเด้
เฮาก็บ่อยากพังเบิ่งอีกเขาพดก้อยแล้วบัดนี้ ก็ใหญ่อยากจ้างเขามาลุย
มื้อนี้ก็จ้างบ่
บ่มันบ่ได้จ้างมื้อนี้ว่า สิปั้นเขาล่อปั้นเขาอันนี้นะนี่มื้อ
เพิ่นสิจ้าง
มื้อถ้ามันมัดแล้วไว้ก็สิให้เขามาปั่นเลยนะ อืมๆก็ได้เหลือเจ็ดไห้นะนะ
อะเจ้าอือ <laughs> อะกึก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 
ขาดบ่ได้แล้วไฟผูกแข้งถอดออกแล้วบ่สบายแล้ว
เออให้มันอยู่เส้นหนึ่ง
อืม ขาดแล้วค่ะ
ถ้ามันขาดแล้วก็ผูกให้มันใหม่
อื
งามสียังลูก
ม
งามสีหยัง
งานจะไปไส ไปบ่ไปเล่นนายก่อนบ่
ไปบ่
ไปบ่ไปกินลูกชิ้นนำแม่ก่อนบ่
ไปบ่ ไปกินลูกชิ้นบ่
น่ะ
เอออยากลูกชิ้นเยอะ
อยากจะบ่
หืม
ไปกินบ่
ไงบ่ ก็อันพี่เพิ่นว่า ย่างก็ได้แล้วก็ลาบเอาเพิ่นว่า
อืม
เฮาก็หั่นหั่นชิ้นเล็กๆหั่นเด้
อืมอืมลาบใส่มะกอกเนาะ
ลาบเอา อืมลาบใส่
มะกอกก็เริ่มมีได้
เออ
เริ่มจากอันสุกแล้ว
อืม
เอามาปลาไว้สองสามมื้อน่ะบวมเลยนะ
เอ้ ยมึงทำสีไปหาปู่บ่
จักสิไปหยังใส่อ้ายได้ใส่ไอเทนได้ไอเท
ปู่ไอเทนได้มาเล่นน้ำนอนกว่าไอเทน
น
กินก๋วยเตี๋ยวเบิดคนละถ้วย
มาเจอข้าวเหนียวเลย เป็นจังไดเล่น
ผม
ขาวแล้ว
ผมยาวนะฮะพาไปตัดวันเสาร์ ผมยาวมะ
วันที่สิบกลับไทยแล้ว
ไปนั่งอุ้มน้องด้วยฮะ
อุ้มน้องบ่อุ้มบ่ อุ้มบ่
แกมอุ้มน้องไหม
น้องสิไปนำบ่
อุ้มน้องด้วยฮะ เร็ว
ไปอยู่กับพี่ไหม
ไปหาพี่แกมมาเร็ว มันกำลังเรียกบังหนา
ไปอยู่ชิชุรินไหม
ไปสุรินทร์ไหมครับไปเที่ยวงานช้าง
อืม
ช้างน้อย
เบิ่งดูไม่ใช่หรอกดูว่า
อ้าวเดือนหน้านี่แหล้ววันที่สี่ปลายนี่
อื
แต่ว่าเมื่อก็จะ
ม
อ้าว จะไปเที่ยวหรือบ่เนาะทั้งคารถเมื่อทั้งจะก็มีงานอีก หึ
ไปต้องไป พี่เทนไปไหม
จุด งานช้างน่ะ
ไปไหมครับ ให้พี่เทนอุ้มบ่ไปบ่
หาที่หนุ่มบ่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่เร็ว
บ กำลังเลียเบิ่งอาเทนอยู่โอ้ อาเทนจนหอบ
มามือนั้น แนมเบิ่งอาย
อ่ะพ่ออุ้มน้องด้วยค่ะพี่เทน
อุ้มน้องน่ะไหวไหม
ปู่มาดูอายนะ
หนึ่งลืมเนาะ
อึ้งลึงอยู่ อุ้มน้องด้วยค่ะจับน้องด้วยค่ะนะ
เอาบ่อุ้มน้องบ่ อุ้มน้องบ่
อาเทนดูนะมันเนี่ยอาเทนล้างหูถ้วยล้างจานแล้วก็ถึกในครัว
อื มไอเทน
กินแล้วก็ต้องช่วยกันล้างลูก
อืมล้างกุดดิไม่มีกระจุยเลย
ล้างคนเดียวแล้วเนาะลูก คนอื่นเขาก็ทำงานเนาะ พ่อก็ไป ขนข้าว อะจ๊ะอี
อีกไม่นานนะนี่พี่เทนจะกลับแล้วไปเที่ยวงานช้าง
อืม เที่ยวงานช้าง
สุรินทร์
จูลินถิ่นชั้นใหญ่
เห็นบอกเพลงดังๆเลย
อืม
เห็นบอกเห็นบอก ไปดูอายนะกินข้าวกับย่างจะคืออ้วนแท้
บ่ได้กินซีดนะเขานะ กินน้ำละคำสองคำ
อืม ก็กินอย่าง กินนม
จักเขามื้อนี้ก็กินซีนแก้มก็จ้ำจับจับจับเจ็บก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ถ้วยหนึ่งจะวันยงหดถ้วยนะ
อืมเข้ามากินเป็นอันนั้นเพราะว่าไฟนอนเล็กน้อย
อืม ข้าวหมักหมูหมักไข่
ตอนนั้นไม่มี
มารู้อ่ะน้องมองเลยไปมึงไปจ้ำน้องดูปะ ดูน้องสิ
อุ้มน้องหน่อย อุ้มน้องหน่อยไป หาพี่เทนไปหาไม่อยากไปนะมึงเลยเทนเลย
อืม
เอา
<laughs> เออ
เอาไปกับคนนี้อ่ะ
ไปไปกันนะ
เอาไปกับคนนี้อ่ะ
หาพี่แก้ม บอกไป
เรียกก็ดีนะเกินนะมึง
เออเคินคนเคินคนหล่อบ่ ให้แก้มลูก
หาพี่แล้ว ให้พี่อุ้มหน่อยครับ
อุ้มหน่อยครับเอลีลาอี
เกินนี่เกิน
พี่แก้มแก้มมันแค่วองอยู่ว่าน่ะฟันร่วงตอนไหนแก้ม ฟันออกตอนไหน
วันที่ไปไป
ไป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 
ไปเล่นวัดกันแล้ว
ไม่มา มือน่ะ
ลงแล้วฟันโยกเลย
ยังไม่ยัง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 
เสียงหัวไอเทนมึงดูคักขนาด
นะครับไอ้แก้มลมจะฟันหลวงโอ้ยพี่ยองเลย อืม
นี่
นอนไหมนอนกับน้องไหมพี่แกม
ไม่ลุก
นอนกับน้องเหนือไหมลูกน้องเหนือก็มีห้องแอร์เหมือนกัน
มาไหม
ไม่รู้น้องหอนเหงื่อจนออกมาครับ เออไปเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ซื้อไก่แจกเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย คุณนายเด้อั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบลอสวัสดีครับบลอ
ครับเพิ่นอยากคืนอีกพุ่นนะพูนนะพุ่นนะโอ้ย
อืมเพื่อนจะคือ